จั่งใดว่าซั่น
เออ
เป็นเส้นแนวใด
เป็นเส้นดำๆ อิหยังน้อว่าซั่น
อืม
ก็ค่อยๆออกมาเอา โอ๊ยเลยไฟฉายมาเปิด เอ้างูตัวนี้ว่าซั่น
โอ้ยังหลายอยู่จ้ะนี่
เออก็จังว่า
ได้หลายเติบอยู่
เออ มันหน่วยใหญ่
เออมันก็สมราคามันอยู่ดอก
เออ
ก็สิได้กินตำบักหุ่งดิบกินถ่า <laughs> ไปสอน ดิบกินถ่า
หน่วยขายยา <laughs> หน่วยขายยา
ลองเช้าก็ปั้นข้าวจี่ปั้นบักใหญ่
เออ
ว่าอิ่มบ่ทันกินฮอดข้าวเช้า
บัดนี้เฮ็ดจั่งใดหั่นนี่
ก็ค่อยไล่ค่อยไล่ออกมาเอาไม้กวาดเอาไม้กวาดตูดมันเป็นอันผ้าห่มอยู่ตีนมุ้ง
ปลุกผัว ปลุกสามีบ่คะนี่
บ่แล้ว
บ่ <laughs>
คันปลูกมาแล้วก็เราสิฆ่า
เออเลาย้าน
เปิดไฟฆ่าเออ
ก็บ่ย้านล่ะ เฮาก็แฮ่งบ่อยากฆ่าเนาะ
เออนั่นล่ะ ก็คิดว่าเป็นอัน
เป็นปู่เป็นย่าเพิ่นมาเบิ่งมาส่องเบิ่งเฮาเนาะ
บริวารเออนั่นล่ะ เป็นบริวารเพิ่นนั่นล่ะก็คิดว่า
มาให้โชคหรือเปล่าวะ
เพิ่นมาให้โชคล่ะ
เพิ่นให้เฮาสองงวดแล้วเดะแต่เฮาเอาบ่เป็น
เออวาสนาดวงเนาะ
แม่นบ่ ดวงเฮาวาสนาเฮาเอาบ่เป็น
ก็บ่ จักว่ามันสิออกอันใดคือว่าอันใดก็ มีแต่ว่าเป็นแนวทาง
อืม
ก็เลยอั่นเอาไม้กวาดค่อยตอดตอดออกมาหน้าประตู
เออ
หน้าประตูอันครัว บัดนี้ก็มาเปิด ประตูข้างนอก แล้วก็ค่อยค่อยค่อยออกมา ขนาดว่าอั่นไล่ติ่งมันปานนั้นก็ยังบ่ ซุเที่ยคันมันสิฟ้าวตึ๊ดๆๆๆไปเนาะคันแบบว่าเราติ่งใส่โตแล้วอันนี้ล่ะอยู่ซื่อๆอัน
อืม เป็นงูอิหยังล่ะกะว่า
งูอิหยังล่ะโตดำๆท้องขาวๆนี่
หึบ่รู้แล้วเด้อบัดนี้
อัน โตส่ำนี้แต่ว่าหั้นยาวส่ำแขนนี่
ส่ำใด
ส่ำแขนนี่
ส่ำแขนน่ะ
พี่ๆนี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะนี่ นี่
ส่ำไม้
เออยาวความยาว
โอ้ความยาวส่ำไม้แต่ว่าโตส่ำแขน
เออเออ บ่นี่แหม
โตส่ำนิ้วมือโอ้ส่ำนิ้วมือ
เออโตส่ำนิ้วมือ ก็คือแต่ว่าเป็นบริวารเพิ่นนั่นล่ะ
มาให้โชคหรือเปล่าว่าจิว่า
คิดว่า เออ
อัน
อืม
มันคือซื้อบ่ถูกแท้คือให้หลายรอบอยู่ก็สิว่าติเนาะเพิ่นให้มาสองสามงวดแล้วซื้อบ่ถูก
อืมโอ๊ย เออก็ พอเพิ่นออกมาประตูแล้วก็ว่าโอ๊ยมาจั่งซี้ก็ลูกหลานก็ย้านเด้อว่าซั้นก็ว่า
อืม
จมปากจมความไปเนาะ
เออ
อัน มาจั่งซี้ลูกหลานก็ย้านโอ๊ยคันสิให้โชคให้ลาภก็ ให้มาแนวใหม่แหน่ว่าซั้นเห็นเลขเห็นเบอร์ ก็เว้าจมความจมปากจมความไป ก็ไปทางของเพิ่น
อืม
จักสิไปทางใดดอก
อืม
ออกประตูแล้วเขาก็ปิดกลับโลด <laughs> จักเพิ่นสิไปทางใด
เฮาสันนิษฐานว่าจั่งใดบ้านเลขที่บ่ฮึแต่เก่า
อัน บ้านเลขที่ก็อัน118บ้านเลขที่
118
แม่นหลังพู้น118หลังนี้44/1
บัดนี้อยู่หลังใดฮะนี่งู
พู้นแหล้วหลังน้อยพู้นแหล้ว
หลังอยู่นอกๆพู้นน่ะ
เออหลังข้างหน้า
หลังทางหน้าพู้นน่ะ
แม่น
เอา ไปได้จั่งใด
เออก็จั่งว่าเขาไปได้จั่งใดงึดอยู่
คันว่าหลังนี้สิคืออยู่เดะมันอยู่ทางหลังเนาะ
อืมเนาะกว้างเออนั่นล่ะ
ไปได้อยู่ในเรือนพร้อม
เออ
มันมีปล่องให้เพิ่นเข้าอยู่บ่
ก็มีแหละเนาะ
บ่
คันสิอั่นคันขึ้นว่าขึ้นสูงๆมันก็มีอั่นปล่องนำอัน
อืม
นั่นแหล้วช่องลม
อืม
ก็บ่ได้รกบ่ได้หยังเดะล่ะเรือนก็ได้ปัดก็กวาดเรื่อยๆ
ฮ้วยบ่ได้ว่ามันรกเดะคันมันสิเข้าแหม
อืม
นี่เข้าไปแต่ตั้งแต่อยู่หั้นแฮ่ง แจ้งจ่างป่างอยู่ต่อก็ยังเข้าไป ก็เลยคิดว่าอยู่ บ้านเลขที่118 เออแต่ว่างามเด้อเลข18เว้าซื่อซะ
อืม
ข้อยจับลอตเตอรี่ไว้แล้วเดะอั่นเจ้โซ่เลข18นั่นน่ะ
อืม
ข้อยบ่ได้อั่นรีรอเดะข้อยมักแต่งวดก่อนนี่แล้ว แต่ว่า แต่เราสิตีงูใส่นำบ่รึจั่งใด
งูมันเลขอิหยังแต่ว่าข้อยอั่นข้อยเบิ่งอันแหมข้อยไล่นำอันหยังราศีแหม
เบิ่ง เออ
ข้อยก็ตกปีพญานาคเดะปีนี้
ปีนี้แม่นบ่
อืมตกปีพญานาค
อืม ตกปีพญานาค
อืม แต่ว่าอั่น ก็บ่ทันไปเบิ่งว่าเพิ่น ก็สิก็คิดแต่แนวดีๆไว้นี่ล่ะ
ฮ้วยก็คิดแนวดีไว้ล่ะเนาะ
อืม
มี
แต่ว่าเจ้าของก็อั่น
คิด
เกิดอุบัติเหตุก็ผ่านมาก็หลายอย่างหลายแนวเทิง แฟนแหน่เทิงเจ้าของแหน่
ตอนเกิดอุบัติเหตุก็รถเขามาตำเนาะ
อืม แม่นตำดาก
บัดนี้บ่แม่นเพิ่นสิเริ่มให้
บาด นี้ก็มื้อวานมื้อก่อนผัดว่าอั่นหม้องหั้นก็เกิดอุบัติเหตุอีกเดะ
บางทีว่าเจ้าถูกกัน
เออ
ชนถูกตำ
แม่นตายคาหม้องว่าซั้นเขาเจ้าว่าตายคาหม้องเออ
อืม ฮะ ตายเลยบ่ เอ้า
อันไทบ้านปะแก่ว่าซั้น ลูกน้องหมู่เฮ็ดงานนำหมู่ มอไซค์กับอั่นรถใหญ่ จั่งว่าข้อยก็
เว้าเป็นตาหน่ายแท้
บ่อยากสันนิษฐานไป ตามความรู้สึกข้อย
อืม คืออาชีพ ออกจากหยิบผ้าก็มาเฮ็ดกล้วยฉาบส่งนำร้าน
มันก็บ่แม่นงานประจำเนาะอืม
พอได้ให้
อืม
ลูกให้หลานไปโรงเรียนแม่นบ่
แม่น
ส่งนำร้านค้า
ก็บ่ทันได้กำหลอกกำไรหลายดอกเพราะมันก็ซื้อนั่นซื้อนี่
บ่แม่นเทิงเฮ็ดส่วนน้อยแหมก็เลยกำไรก็เลยบ่ทันได้หลาย
<laughs> มาใส่เรื่อยอยู่ เออนั่นล่ะ เออ
ก็เฮ็ดไปพอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานออกจากหยิบผ้าเนาะ
อืม ก็เออก็อั่นช่วงบ่มีผ้าหยิบก็เออหาเราก็หา อยากหาแนวเสริม
อืม
เออ
สำบายแล้ว
จะเอาไปให้เจ้าแหน่ไปให้พี่สาวนำแหน่ สองหม้องอยู่
อยู่หั้นบ่แม่นเหลือสองห่อหนึ่งบ่
เออ เขาเจ้าติชมบ่รสชาติ
บ่เดะล่ะ
อื
ก็ธรรมดามีตีตั้งแต่มื้อแรกพู้นล่ะ
ม <laughs> แต่ว่าอั่นบอกพ่อใหญ่ด่างเด้อเซาไหมแล้วล่ะ
บอกเลาแล้วเลาก็ซื้อกินอยู่เมื่อคืนเลาก็ซื้อ
สีสวยงาม สีสวยงามเลยบัด มื้อนั้นจั่งใดคือจั่งไหม้
เอ๊ะ มื้อนั้นไหม้อีหลีมื้อนั้นแต่ว่า
เออ ก็เฮ็ดไฟแรง
ก็คือว่าล่ะเราเฮ็ดใหม่ๆก็
เออ
ต้องธรรมดา
บ่ทันได้รู้ใจมันแหมสิคิดว่า
ทันรู้ใจ
อันนี้คันไฟอ่อนบ่อมน้ำมันเราต้องเฮ็ดไฟแรงไว้
แม่นไฟแรง
มันก็เฮ็ดจั่งซี้แหล้วมันก็เอาทัน เอาทันนั่น
คนใจเย็นเด้อจั่งค่อยสิเฮ็ดได้
อืม
ใจร้อนเฮ็ดบ่ได้
อืม โอ๊ยความร้อนเด้อพี่น้องเอ้ย
แม่นบ่
ร้อนหน้าวาบๆเลยเห็นบ่
ร้อนอยู่บ่จักหน่อยแดดก็ไล่แล้วเหลือหลายอยู่บ่ล่ะ
ร้อนอยู่ หลายอยู่ยังหลายอยู่อีก เอาเที่ยวละสองหน่วยขึ้นเบิ่ง
ก็
สามหวี สามหวี
จักหน่อยกิจการรุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมก็ต่อเทิบออกไป
เออ
เฮ็ดฮ่มเฮ็ดเงาไป
อืม
ให้ว่าเว้าง่ายๆคือว่า สันนิษฐานว่าบ้านเลขที่เนาะ
อืมก็คิ
118
ดนำบ้านเลขที่น่ะห่าเพิ่น
หาเที่ยเพิ่นมาให้
เออ
ถ้าเราสิตีงูใส่ก็718แค่นั้นแหล้วแม่นบ่
ว่าเออ อืม งูเป็นเจ็ดติ
เอ้างูก็งูน้อยเนาะก็ตีเป็น7เท่านั้นแหล้วคันงูใหญ่เราก็ตีเป็น
อืมจักแล้ว
อีกตัวหนึ่งเป็น8เป็น9ไปซั้นแหล้ว เราสิตีเป็น8 118พี่น้อง FC ก็ผู้ใดก็หลายคนเนาะบอกว่าตามย่าโซ่ตามย่าโซ่ว่าซั่นว่า เพราะว่างวดว่างหันก็ให้
แต่ว่าเลขมักจะของงวดนี้อัน704
704
แม่นเลขมัก
เลขมักคือ 704
เออ แม่น
เอา แล้วเว้าก็เว้าเนาะเจ้าเข้ามาสองงวดติดแล้วเด้
อืม
แม่นบ่เจ้าว่า ที่ว่าเฮาไปเอาอยู่ต้นตะเคียนเห็นบ่ ต้นตะเคียนต้นนั้นเดี๋ยวเฮาสิได้ไปอีกบ่นี่ฮึ กะว่า
ไปก็ จั่งว่าเบิ่งก่อน
ทอดกล้วยแล้วไปจะข้าวบ่เฮาคันว่าง
มันก็บ่ทันว่างมันก็เฮ็ด
คือสิค่ากอก
ต่อเนื่องอืม
ทอดกล้วยอีก
อืมก็คากรอบอีกคันเอาไว้โดนมันก็สิอ่อนบ่กรอบ
ผันว่ามื้ออื่นผันเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ซะผันเด็กน้อย
อืม อืม บ่ข้อยย้านไปบ่นหมู่เจ้าคันเด็กน้อย
บ่เป็นหยังข่อยแฮ่งมักเด็กน้อยไปเด็กน้อยมันเบิ่งเลขให้นำ แฮ่งดีมื้ออื่นเนาะเอาเด็กน้อยไปนำเนาะ
เอาจั่งซั้นก็ได้
มันบ่อึดหม้องเล่นเนาะข้าวหอมก็ไป
ไปจักคราว
มื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อสำหรับย่าโซ่ จะไป
เอาอันนั้นไปให้เพิ่นแล้วบ่
เอาใด
อันที่ว่าสิโอ้
บ่แล้วมีตั้งแต่เอาอันนั้นแล้วไปให้เพิ่นเอาตั้งแต่เครื่องอัน
ก็สิว่าอั่นตั๋วเพิ่นซื่อใดเนาะบัด
บ่
สร้างคือนานเฮ็ดให้ซะติ
เพิ่น สร้างบ่เป็นตาสแตกเลยสร้างให้เว้าตรง้ๆสร้าง
โอ บ่หาสร้างมาโอ้
ปวดหัวนำสร้างเด้เดี๋ยวนี้บ่แม่นหยังเด้
ข้อยก็ว่าเจ้าอั่น
เลาเฮ็ดแล้วมันบ่งามแหม ข้อยก็เลยบ่เอาไปเลาเฮ็ดแล้วมันบ่งามข้อยเลยบ่เอา
เสียเงินถิ้มซื่อๆตั่วซั้น
เออข้อยอันมันเป็นจั่งใดบุมันเป็นบ่งามตาข่อยข้อยก็เลยบ่เอาไปแบบ ข้อยเลยคิดว่าอั่น เราสิเอาแบบว่าเป็นห้อยไปเพิ่นบ่แต่ว่าก็เอาอั่น เราเอาน้ำเอาหยังไปเพิ่นคือเก่าล่ะเพิ่นก็รู้อยู่ดอก
ต้องมีหลังคาไปเพิ่นแหล้วเพราะว่า
ก็นั่นล่ะก็ยังว่านั่นล่ะแต่ว่าอั่นบอกถามอั่นถามหมู่พ่อชายอยู่บ้านนั่นว่าเฮ็ดให้ได้บ่เพิ่นก็ว่าเพิ่น บ่ว่างเฮ็ดเพิ่นเฒ่าแล้วไปจั่งซี้แหม เราก็เลยบ่ได้นั่นก็เลยเลอๆเลๆไป
มันบ่ได้ดังใจติมันสิบ่มันสิเสียคำเว้าเราแหมความหมาย
มันบ่ได้ดั่งใจ ฮ้วยย่าเลารู้อยู่เดะ
อืม
เลารู้อยู่เดะว่าเรานั่นแต่งเขาอยู่แต่ว่าเขาหั้นบ่เฮ็ดให้เรา เพราะว่าเราก็บ่ได้ถิ้มได้ปาได้เลยได้ลาว่าบ่เอาบ่ให้เดะ
อืม อืม
แต่ว่าเราน่ะให้เพิ่นอยู่แต่ว่าช่างนั่นเขาเฮ็ดให้เรามันบ่ได้ ดั่งใจ
อืม
คือว่ามันบ่ นั่น บัดนี้อั่น สำหรับอันนี้เนาะเว้า
ต้องหาช่างอยู่ใกล้แล้วแบบว่า นี่แล้วก็เอาให้เพิ่นไปประกอบให้อยู่พู้น
ข้อยก็ว่าจั่งซั้นล่ะข้อยถามพ่อชายแล้วพ่อชายเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดบ่ได้เพิ่นบ่ว่างเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นบ่ว่างก็เลยเอ้าคันเพิ่นบ่ว่างเราก็ คือว่าล่ะเนาะแนวเพิ่นว่าเพิ่นบ่ว่างเราก็บ่อยากไป นั่นเพิ่น
อืม
โอ้ยตื่น
โอ๊ย
อิหยังล่ะแตกบัดทีนี้
น้ำมันอยู่ในใบเตย
หอมใบเตยล่ะพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าอั่น บ่ถามเลาอยู่ให้เลาอั่นเฮ็ดให้ เลาว่าเลาเฒ่าแล้วเพิ่นว่า บัดนี้
แบบว่าให้เขาเจ้าไปฝังหลักอยู่หั้นแล้วก็เฮ็ดหลังคามันสิสะดวก
แม่นเฮ็ดแบบนั้นแล้วมันสำบาย
อืม อืมบ่ต้องยก ไป บ่ต้องยกไปประกอบหลายที่
อืม
ให้เขาเจ้าเอาไม้เลยเหมาเอาเลยสิไม้เอาไม้
ก็ถามเหมาให้เพิ่นล่ะมื้อนั้นน่ะแต่ว่าอั่น
เออ
เพิ่นว่าอั่น มื้อนั้นเพิ่นว่าอั่นโอ๊ยพ่อเฒ่าแล้วพ่อก็อั่นบ่ได้จับได้บายแต่นี่ก็จ้างเขาเพิ่นว่า จ้างเขาเฮ็ดให้ว่าซั้นว่า ก็เลยเอ้า เพิ่นเว้ามาจั่งซี้เราก็
บ่มันต้องเราต้องไปหามันต้องมีช่างหม้องว่างอยู่ล่ะแหม
ข้อยว่าเอาช่างทางเราไปเฮ็ดตอกมื้อเดียวเท่านั้นเดะ
อืม
แม่นเฮ็ดอยู่ไสก็สิมื้อเดียวหนึ่งเดะมันบ่โดนเดะข้อยว่าความคิดข้อยเนาะ
ส่ำนั้นแหม
ก็บ่หลวงบ่หลาย
อืม
เอ้า ทางนั้น
มาแล้วกินไอติมหน่อย
สิบ่อ้วนได้จั่งใด
อืม <laughs>
ถีบเป๊ก
กินจิกจอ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 กจิกจิก
ไปสิกินไอติม
บ่ฉันบ่กินเด้อ
บ่ได้
เอ้า เอิ้นแล้วมันบ่เข้ามา
บ่เขาเจ้าสิเข้ามาจั่งใด
เลยบ่ได้กิน
ก็บ่ย่างไปหาเขาเจ้านำ
เพิ่นบ่ได้ยินดอก
ยิน
แทนที่มันสิจอดหน้าบ้านเด้ไอติมก็ได้
เออแทนที่สิย่างเข้ามาผู้หนึงก็เอิ้นไอติมอยู่
บ่แม่นแทนที่เราสิจอดหน้าบ้านน่ะเธอย่างออกไปหาเขาแหม
เราบ่จอดแหมเราอยู่ฝั่งพุ่นเราไปเลยแหม
โอ้
เราอยู่ฝั่งพุ่น
บ่ได้ยินดอกคันว่าอยู่ฟัง
โอ้ยบ่ได้น้อยก็กินได้เด้อไอติมมันน่ะแหมไอติมแบบไอ
เออมันขม
ไอติมโบราณแหม
เออเราเห็นอยู่แม่ใหญ่อั่นนี่ขาย เพราะว่ามันขม
ไหนเนาะขายของคนเอิ้นก็ยังบ่เข้ามาอยู่
คันบ่ว่าเด็กน้อยอั่นอยากกินก็บ่ซื้อนะเด้ มันขมมันบ่คือไอติมกันเขาเจ้าตักนำถัง
แซ่บอยู่เด้อล่ะไอติมโบราณนั่น
อันเป็นสีๆ
ตัวใดแน่ก็ฮึเลขเฮา
118แล้วบ้านเลขที่ เลขมักนั่น
เดี๋ยว 118
เออบ้านเลขที่ แต่ว่าเลขมักยาโสนั่น704
704
ข้างล่างนั่น28เด้อเบิ่งอัน เลขปู่พญานาคนำเจ้าเมื่อวาน ข้างล่าง
ตัวใดก็ 28เจ้าเห็น28บ่
28เออ เออ
งามดีล่ะเนาะอยู่ในองค์ปู่พญานาคเนาะ
เออ อืม
ให้เพิ่นเอาไปตัดเอาเนาะ
อืม
เอาไปตัดเอา รายละเอียดหลายบ่ได้ มันถูกปิดกั้นพี่น้องเอ้ย
อืม อืม คนเฮ็ดหลายเนาะมันจัก
คนเฮ็ดหลาย
ของจริงของปลอมจักว่า
แม่นเทิง
ตัวไป
AI
อืมนั่นล่ะ
หลายอย่างหลายแนว
AI น่ะหลายเพราะว่า มันเป็นอัน มันเป็นเวอร์ชันใหม่
คนกำลังเบิ่งดีเลย
<laughs> อืม
นี่พี่น้องเอาตั้งแต่แค่ตัวเลขเนาะของยาโซเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ118นี่จะเป็นอันบ้านเลขที่เนาะบ้านเลขที่ที่ว่างูเข้า แล้วก็704นี่จะเป็นเลขมักของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็28นี่เพิ่นเห็นอยู่ปู่องค์ปู่พญานาคอยู่วัดท่าสะแบงเด้อค่ะเด้อ28 สำหรับพี่น้อง FC ที่เข้ามาแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะ ว่ากันเว้าแต่ว่าเจ๊ตู่บ่ขึ้นตัวเลขให้หลาย ขึ้นให้หลายบ่ได้พี่น้อง ขึ้นโดนบ่ได้ พวกเจ้าก็รู้ตัว ว่ามันเป็นจั่งใดตอนนี้จ้า เฮ็ดอีหยังก็เฮ็ดยากยาก